กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมสุไลมาน บือแนปีแนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดยะลาพรรคประชาชาติวันนี้ผมมีเรื่องหารือ ผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพียงสองเรื่องด้วยกันครับท่านประธานครับในเรื่องแรกเนี่ยผม ได้มีโอกาสได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ในหมู่หกนะครับตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับในเรื่องของ ขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคครับท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมเองก็มีได้มีโอกาสลงพื้นที่นะครับไปกับท่านประธานสภาเทศบาลตำบลยุโปไม่ว่าจะเป็นท่านสทเลงสทแบฮาและก็สทแบแซนะครับ เนื่องจากว่าในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าบ้านบ่อเจ็ดลูกนะครับ ก็จะเป็นการใช้น้ำจากการเจาะบาดาลแต่ปรากฏว่าเวลาพี่น้องประชาชนใช้กันเยอะๆเนี่ย แล้วก็ในช่วงน้ำแล้งเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่สามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งของบนยามูเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้น้ำได้นะครับเนื่องจากว่ามีปริมาณน้ำเพียงพอผมพอลงไปดูเนี่ยปรากฏว่าในหมู่หกเนี่ยก็จะมีแหล่งน้ำดิบอยู่นะครับท่านประธานครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากให้ท่านประธานเนี่ยมีหนังสือไปยังกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะได้ทำการปรับปรุงนะครับแก้มลิงในส่วนตรงนั้นและนำน้ำดิบตรงนั้นเนี่ยมาทำเป็นประปาเพื่อที่จะและรวมไปถึงทำระบบท่อระบายน้ำส่งไปยังพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่หมู่หก เพื่อที่จะให้พี่น้องในบ่อเจ็ดลูกก็ดีแล้วก็บนยามูก็ดีได้รับน้ำอย่างเพียงพอเรื่องสุดท้ายครับท่านประธานครับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วมในชุมชนลักสมานนะครับหมู่ที่สามตำบลสเต็งนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับท่านประธานครับ จริงๆผมเองมีโอกาสได้หารือผ่านสภาแห่งนี้นะครับในเรื่องที่อยากที่จะให้ สภาแห่งนี้ส่งหนังสือไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองเพื่อที่จะได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา แต่ก็ฮัมดุลิลละห์นะครับต้องขอบคุณนะครับทางโยธาธิการจังหวัดยะลาเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้จัดสรรงบประมาณในการที่จะทำปรับปรุงเรื่องถนนและก็ทำในเรื่องของคูระบายน้ำ แต่ปรากฏว่าท่านประธานครับถึงแม้ว่าเราจะได้รับงบประมาณก็จริงครับท่านประธานครับแต่มันยังไม่ครอบคลุมด้วยกับงบประมาณที่ยังจำกัดอยู่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อผมลงไปดูเนี่ยยังมีอีกหลายพื้นที่ในชุมชนลักสมานไม่ว่าจะเป็นซอยแปดนะครับลักสมานซอยสิบแล้วก็ซอยสิบสองโดยเฉพาะอย่างยิ่งซอยมัสตุรอ ซอยต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมอยากที่จะให้ท่านประธานเนี่ย มีหนังสือไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองเพื่อที่จะได้ดำเนินการปรับปรุงถนนแล้วก็สร้างในเรื่องของคูระบายน้ำเพื่อที่จะได้เป็นโครงข่ายกับที่ทางโยธาธิการและผังเมืองได้ทำไว้แล้วและก็กับโครงการต่างๆเพื่อจะได้เชื่อมโยงเครือข่ายโครงข่ายระบบระบายน้ำต่างๆและก็ผันน้ำออกจากชุมชนลักสมานและก็ออกจากสเต็งนอกเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องในตำบลสเต็งนอกและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่มะกัดต่อไปครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ